สำหรับผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานและความสามารถของนักเรียน นะครับของสถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่นโดยตรงพัณขศิลน์สาขาบางแสนชลบุรีเป็นนักเรียนใหม่ นะครับซึ่งเพิ่งผ่าน การเรียนผู้ช่วยช่างนะครับอันนี้เป็นการตัดซอยทรงแรกในหลักการเรียนของนักเรียนท่านนี้นะครับขอด้านข้างหน่อย นะครับก็สำหรับนักเรียนท่านนี้ลงคอร์ส เรียนเสริมสวยครอบคลุมระดับมืออาชีพ75วันนะครับแล้วก็ต่อด้วยเคมีชั้นสูงตอนนี้ผ่านการเรียนได้ กี่วันนะ
8 วัน
8วันนะครับจากไม่มีประสบการณ์ในการเรียนซึ่ง8วันคือผ่านหลักการเรียนของผู้ช่วยช่างการไดตรงโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องรีดการสระ นะครับ จนถึงเป็นการตัดซอยในระยะเวลา8วันนะครับจากไม่มีประสบการณ์ในการเรียนมาก่อนมาจากสุโขทัยนะครับขอด้านหลังหน่อย ลักษณะรูปทรง นะครับจะเป็นลักษณะ แนวหลักการสอนของอาจารย์นะครับจะเป็นลักษณะเชฟยาวหลังตัวยู นะครับให้สังเกตลายเส้นความผิวไม่ใช่ลายเส้น <laughs> ลายเส้นความผิวความเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งเขาทำได้ดีนี่คือเป็นผลงานการไดการซอยตัดซอยของเขาเองนะครับของนักเรียนสุโขทัยที่ผ่านการเรียนได้8วันนะครับขอด้านข้างเลย ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่เกิน90วันนะครับไม่ใช่เรื่องยากต่อไป นะครับสถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่นโดยตรงพัณขศิลน์นะครับมีทั้งสาขาโคราชและสาขาบางแสนชลบุรีนะครับติดตามผลงานและความสามารถนักเรียนได้ทาง YouTube Search เทพกรรไกรประเทศไทย นะครับหรือ Google นะครับค้นหาคำว่าทำผมชลบุรีหรือทำผมโคราชเข้าหัวข้อพัณขศิลน์นะครับเรียนไวทำได้จริงนะครับสอนงานแฟชั่นโดยตรง จบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับโอเค <laughs>